ซินิตไปซื้อนมมาครับ แล้วก็ โอ้ซื้อมาอย่างเยอะเลยเพื่อที่อยากจะได้ของแถมคือเครื่องบิน ไหนซินิตเปิดออกมาสิครับ เครื่องบินเป็นยังไง
นี่ไงเครื่องบิน
ไหนเป็นยังไงเป็นยังไง
นี่ไงเครื่องบิน
ไหนป๊าป๊าทำให้ครับ
นี่ไงเครื่องบิน
อุ้ยมันทำยังไงเนี่ย
นี่ไงเครื่องบิน
นี่ไงครับ โอ้ ตื่นเต้นไหม
มันเด้งเจ้าเจ้ามา
ไหน ชอบไหมปรบมือปรบมือทีนี้ปรบมือ เบาๆครับเบาๆครับ โอ้ดูสิข้างในเป็นอะไรครับทุกคน
มันมีเครื่องบิน
มันมีเครื่องบินด้วยว้าวดูสิข้างใน
เครื่องบิน
เป็นยังไงบ้างครับ
เครื่องบิน
ว้าวไหนโชว์ทุกคนสิครับ
ชอบ
ชอบไหมครับ
ก็เก็บนี่ก่อน
แกะยังไงครับ อันนี้คืออะไรครับ ไหนสิลองดูสิป๊าป๊าว่ามันน่าจะเป็นปีกเครื่องบินนะครับอันนี้อ่ะ ไหนครับ
ไม่ปีกเครื่องบิน
ใช่ ไหน ลองแกะได้ไหมครับ
จะได้
ไหน นี่ลองแกะเอาปีกเครื่องบินมาครับเดี๋ยวประกอบให้ดูนะ นี่ไงครับหลังจากที่เราเอาปีกออกมาแล้วเราก็จะประกอบปีกเครื่องบินกันทุกคน ดูสิไหนซินิตลองประกอบได้ไหมครับ ถูกหรือเปล่าครับเนี่ย
ครับ
นี่ไง
มันไม่ขึ้นได้อะ ไม่ได้
คือไหนป๊าป๊าลองประกอบชิ ไหนซินิตลองเอาใส่ได้ไหมครับ
ใช้ได้ ใช้ได้
อุ้ย จับไว้จับไว้ซินิตจับไว้ครับ โอเคได้แล้วตอนนี้เราประกอบหางเสือไปแล้วนะครับ ทีนี้ปีกตอนนี้อยู่ตรงนี้ นี่ครับเราเอาปีกเราทำการเอาปีกใส่นะทุกคน ชึบ ชึบ ชึบอันนี้ปีกข้างอีกข้างครับชินี่ครับนี่ลูกเอาใส่ข้างนี้เอาปีกมาใส่ข้างนี้ครับ ปีกใส่ข้างนี้ครับ นี่ไง มันก็จะเป็นเครื่องบินที่สมบูรณ์แบบครับทุกคนนี่ไงครับ ลองดู ชึบนี่ไง ไหนทีนี้ลอง อุ้มเครื่องบินขึ้นได้ไหมครับ หมดแล้ว
เลยช่วยดู
ไหนทีนี้ลองอุ้มเครื่องบินได้ไหมครับ อ่ะยืนยืนยืนครับ ยืนนี่ไงเครื่องบินของซินีเขา วันนี้หมดไป 4,000 ครับกับเครื่องบินหนึ่งลำเย่เย่เย่ ชึบ
เครื่องบิน
ดูสิข้างในจะมีสไลด์อะไรนะ
อะไร
ป๊าป๊าว่าข้างในน่าจะมีสไลเดอร์ครับ
มีไชโด
นี่ไงลองดูที่ทุกคน ข้างในเครื่องบินเปิดได้นะครับ
เครื่องบิน
นี่ไงว้าว
ตัวอะไรอ่ะ
มีอะไรบ้างครับในเครื่องบินมีอะไรบ้างครับ
รถไฟ ตัวอะไรอ่ะ
ข้างในก็จะมีรถครับทุกคน
ตัวอะไรอ่ะ
ว้าวว้าวมีรถตั้งหลายคันเดี๋ยว
ว้าวเก๋
ให้ซินิตแกะนะครับทุกคน ไหนซินิตลองเอาออกมาสิครับมีรถอะไรบ้างครับ ว้าวมีกี่คันมีกี่คัน2 คันอันนี้รถอะไรครับ
รถด
รถดำอันนี้รถอะไรครับ นี่รถตักนี่
ำรถตากนี่
รถตัก
ตากนี่
นี่อะไรครับ
รถเด็ก
อุ้ยมีเกรดเดอร์ด้วย
เก๋ด้วย
ครับผมโอ้โห
ใช่รถดำ
ใช่มีกี่คันมีตั้งข้างในก็จะมี5 คันนะทุกคน
มีอะไร
ดูสิข้างในมีอะไรอีกนี่ไงมันจะมีสไลเดอร์ด้วยนะเปิดดูขึ้นมา ว้าว ว้าวอันนี้เป็นวิธีการประกอบ
เฮ้ย
ชึบ นี่ก็จะมีกัปตัน อันนี้เป็นสติกเกอร์สำหรับแปะเครื่องบิน ส่วนอันนี้
บ้านแกะให้ดูหน่อย
ก็จะเป็นชุดสไลเดอร์เดี๋ยวเราจะประกอบเสร็จแล้วก็เดี๋ยว
มันวิ่งไม่ได้มันวิ่งไม่ได้
เราจะลองประกอบกันนะครับทุกคน ดีใจไหมดีใจไหม
นี่
ซินิตดีใจไหมครับ
ใหญ่
ไหนปรบมือปรบมือดีใจปรบมือหน่อยเย่เยี่ยมเยี่ยม
ไม่รู้จักนี่
ครับยิ้มรอยิ้มรอให้ทุกคนหน่อย
ได้ที่คน
ชินิไม่ฉี่ก่อนทุกคนชินิปวดฉี่ หลังจากเราที่เราประกอบเสร็จนะครับมันก็จะมีเป็นสไลเดอร์ของเครื่องบินลงมาไหนชินิลองปล่อยรถลงมาสิครับ ปล่อยรถจากสไลเดอร์ลงมาได้ไหม
ได้
ลองปล่อยแล้ววิ่งตูมเอาใหม่
วิ่งวิ่งหนี
ว้าว เอาใหม่ครับ
เอาไป อันนี้รถอะไรอ่ะ
อ้าวอันนี้หลุดเลย
นี่เดือดเลย
ครับนี่ลูก อ้าวเจ้า
ไม่อยากเล่นไม่อยากเล่นใจดู
อ้าวหนูนั่งไม่ได้นะครับ
หนูได้
โอเค
อะไรอ่ะอะไร
อันนี้คือของแถม จากนมที่เราซื้อวันนี้นะครับไฮคิวซูเปอร์โกอันนี้ไม่ได้ค่าโฆษณาเลย หมดไป 4,000 ได้ของเล่นมา1 ชิ้น เย่เย่ที่ปรบมือครับปรบมือ
อะไรอะไร
ที่ปรบมือหน่อยครับ
อะไรอ่ะอะไร อะไร
เด็กน้อยดีใจมากเลย